ดีใจค่ะ ภาคภูมิใจมาก ที่ขนมเหนียวสูตรโบราณ ชนะเลิศในเขตของกรุงเทพมหานคร ดีใจและภาคภูมิใจมากๆขนมเหนียวของเราเนี่ยเป็นขนมเหนียวที่เกือบจะสูญหายแล้วค่ะ ที่เราจะต้องทำขึ้นมาแล้วก็ลองส่งเข้าประกวดพอดีว่าในรุ่นของเราเนี่ยยังทำได้กันอยู่ขนมในสูตรขนมต่างๆ เราก็เลยเห็นว่าขนมเหนียวเนี่ยสูตรโบราณเนี้ยกำลังจะสูญหายไป เราก็ได้นำเสนอขึ้นมา แล้วก็ลองส่งเข้าประกวดดู ดีใจค่ะ แล้วภูมิใจมาก แล้วก็ดีใจที่สุดในการได้รางวัลครั้งนี้ค่ะ ของกรุงเทพมหานคร ดีใจไหมคะแม่
ดีใจจ้า
วิธีการทำขนมเหนียวนะคะ ขนมเหนียวสูตรโบราณ ก็จะมีขั้นตอนการทำดังนี้ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียวและแป้งข้าวเจ้า ในอัตราส่วน 2 ต่อ 3 นะคะ แป้งข้าวเหนียว 3 ส่วน และแป้งข้าวเจ้า 2 ส่วนนำมาคลุกเข้ากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆ ผสมน้ำเปล่า นวดจนเข้ากันได้ดีนำมาแผ่ให้เป็น1ประมาณ1ฝ่ามือนะคะ และนำน้ำเปล่านำไปต้มจนร้อน เอาแป้งที่แผ่ไว้ไปต้มในน้ำร้อนนะคะ จนตัวแป้งลอยตัวขึ้นมาค่ะ แล้วมาตัดพอดีคำนำไปคลุกกับมะพร้าวนึ่งนะคะ ที่เรานึ่งเตรียมไว้ เสร็จแล้วเอามาคลุกเสร็จโรยด้วยข้าวพองที่เราทอดเตรียมไว้ เสร็จแล้วราดด้วยน้ำตาลเคี่ยวนะคะ เสิร์ฟพร้อมรับประทานค่ะ